สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ ทำการทดสอบนะครับ นะ จำนวนวัตต์ในการชาร์จโดยใช้เจ้าตัวนี้ test นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ เราจะไม่ใช้สายแท้ของ Samsung นะ เราจะใช้สาย ที่เราสั่งมาจาก เว็บออนไลน์นะครับ ที่เป็นหัว Type C ทั้งคู่เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเทียบเส้นกันแล้ว แต่สายของ สายแท้ซัมซุงเนี่ยจะแข็งนะครับ แล้วก็มีขนาดที่ไม่ยาวมากนักนะ เดี๋ยวเราลองมา เทียบดู โดยประมาณนะครับ ก็ถ้าความแข็งนี่ก็น่าจะ ดูแล้วน่าจะประมาณเมตรหนึ่ง หรืออาจจะประมาณสัก 90 ไม่ถึงเมตร ส่วนตัวนี้ 1.5 เมตร มันมีความเสียเปรียบแล้วเพราะว่ามัน 1.5 เมตรนะครับ แต่ถ้า วัดจริงๆมันก็ไม่ถึงนะ 1.5 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทียบดูก่อน นี่นะ นี่จุดที่จากปลาย นี่นะครับ มาถึงตรงนี้ คือสายถ้าเป็นสายแท้เนี่ยสิ้นสุดแล้ว ส่วนสายตัวเนี้ย เนี่ยยังเหลือต่ออีก อันนี้คือความเสียเปรียบด้านความยาวสาย นะครับ ก็ตีไปเป็นสาย 1 เมตร แต่ผมมองแล้วไม่น่าจะถึง 1 เมตรนะสายแท้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดดูอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อคลายความสงสัยเดี๋ยวผมมาเอาตลับเมตรวัดเลยดีกว่า วัดเรียบร้อยแล้ว สายแท้นะครับ จากปลายหัวไทซีเลยนะ ปลายหัวเลยนะครับ ปลายหัวสีเงินเนี่ยปลายสุดเลยนะ ถึงปลายสุด 1 เมตรพอดีเป๊ะครับ นะ ส่วนสีเขียวเนี่ย 1.5 เมตรเนี่ยนะครับ จากปลายสุดนะครับ มาถึงนะครับ มาถึงบริเวณนี้ เนี่ยบริเวณคอตรงนี้ 1.5 เมตร ที่เหลือมันจะเลยมาหน่อยประมาณเซนหนึ่ง นะครับ นะ อันนี้ 1.5 เมตร กับอีก 1 เซนนะถ้าเทียบปลายกับปลายนะครับนะ วันนี้เราจะใช้นะครับ เหมือนเดิม ใช้ไอตัวชาร์จตัวเดิมนะครับเป็นที่ชาร์จมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ ใช้หัว test นะครับแล้วก็สาย PD เนี่ยเสียบ ไม่ใช่สายหัว PD นะครับ หัว Type C นะครับนะ เสียบไปที่ PD นะครับ PD นี่มันจะหันด้านไหนก็ได้นะครับ ถ้าหันด้านนี้มันก็จะไม่โดนปุ่ม เดี๋ยว จะโดนปุ่มไหมเดี๋ยวลองเสียบดูก่อน มันจะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวถ้าผมกดไปมิดนี่โดนปุ่มไหม ไม่โดนนะ แต่ออกหลวมๆถ้าลองกลับข้างนะ อันนี้รู้สึกจะแน่นๆหน่อย สรุปกลับข้างแล้วกันนะครับ เวลานั้นก็ต้องหงายมาดู นะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ชาร์จเครื่องเดียวนะครับ ไม่ได้ลอง Oppo ด้วยนะครับ เดี๋ยว Oppo จะเอาไปใช้ อันนี้จะชาร์จแล้วทิ้งไว้นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 27% 27% นะครับ เดี๋ยวเสียบเข้าไปเลยนะครับ ดูซิว่า ถ้าเป็นสายไอ้ 1.5 เมตร แล้วเป็นสายที่ไม่ใช่สายแท้เนี่ยนะครับ มันจะได้ความเร็ว ได้จำนวนวัตต์ในการชาร์จเนี่ยเหมือนกันไหม หาอะไรมาลอง เพราะกล้องด้านหลังเนี่ยมันจะเสมอเคสเลยนะ หาอะไรมาลองไว้นิดหนึ่ง แล้วก็เอาตรงพัดลมข้างหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวทดสอบเริ่มเปิดกันเลยนะครับ เดี๋ยวกดให้แน่นก่อน เขาก็ขึ้นมาเลยนะครับ 27% นะครับ อีก1ชั่วโมง6นาที นะเขาขึ้นมาตรงหน้าจอตรงนี้ นะ อีก1ชั่วโมง6นาที เดี๋ยวเรามาดูกันที่ว่ามันได้วัตต์เท่าไหร่ ยกกันมา ยกเข้ายกออกบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้หัวมันหลวม นี่มองกลับหัวกันอีกต่างหาก เดี๋ยว ถ้าจะหันด้านนี้ถึงไหม ต้องค่อยๆนะอย่าขยับแรงมากนะครับ ตอนนี้ได้ 28% แล้ว เร็วนะ นี่นะครับดูนะครับ 8.73.72 โวลต์นะครับ 2.53 แอมป์นะครับ 22 วัตต์ นะ นี่ มันเบลอๆนิดนึง 21 22 วัตต์ ก็สรุปว่าได้เท่ากันนะ สรุปได้เท่ากันนะครับ แต่ถ้าไปซื้อไอ้แบบสาย no name สายแบบ อันนี้มันก็ no name นะ แต่ว่าสายมันใหญ่นะครับ แล้วก็จากการทดลองใช้มามันก็ไม่เคยมีปัญหานะครับ ดีนะ นี่นะครับ ก็ได้ 21.7 22 วัตต์เหมือนกันนะครับ ก็ได้เท่ากันนะครับ สรุปได้เท่ากับสายแท้นะครับ ทั้งที่ความยาวมากกว่ากัน แต่จริงๆ 1.5 เมตรกับ 1 เมตรนะครับ มันก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้า 1 เมตรกับ 2 เมตรอาจจะเห็นผลนะครับ อ้าว 30% แล้ว มันเร็วจริงๆนะ เร็วมากจริงๆนะครับ ด้วยตัวมันเองนะครับ ที่มันรองรับในการชาร์จเร็วนะครับ เพราะว่าผมจำไม่ผิดนี่ประมาณสัก 40 วัตต์หรือยังไงนะครับนะ เดี๋ยวถูกผมยังไม่เคยลองอ่านคู่มือดูเหมือนกันนะครับ แต่ตัวมันเองเร็วมากนะครับ มันจะมีอีกแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวให้ดู อ่ะถ้าเป็นรุ่นอย่างเงี้ยนะครับ ดูเหมือนมันจะใหญ่เหมือนกันเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาเทียบกันนะดูเหมือนมันจะใหญ่ แต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะดูนะครับ สีเขียวจะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยจะเล็กกว่า ตัวสายมันเหมือนจะเป็นผิวซิลิโคนนะครับ นิ่มๆ มันก็ไม่นิ่มไม่เชิงซิลิโคนทีเดียวนะครับ แต่ผมบอกเลยว่า อันนี้มันเป็นหัวไมโครนะครับนะ บอกเลยว่าไม่ได้เรื่องนะครับ อย่าไปซื้อมาใช้นะครับไอ้แบบนี้นะครับ เวลาเราสั่งมาจากเว็บออนไลน์พวกนี้ดูให้ดีนะครับ การชาร์จไม่ค่อยได้เรื่องนะครับนะ เพราะว่ามันเอามาเทียบกับหัวชาร์จเร็วไม่ได้นะอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นไมโคร USB แต่เทียบจากการที่เราเคยชาร์จโทรศัพท์เครื่องเดียวกันที่เป็นหัวไมโครเหมือนกันนะครับ มันแตกต่างกันมากเลยนะครับแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูนะครับรุ่นนี้จะใช้กับ Oppo นะครับ จะเป็น Type C ข้างหนึ่ง แล้วก็จะเป็นหัว USB A Type A ข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นสายเชือกถัก คล้ายๆเป็นเชือกเนี่ยเป็นมองในกล้องมันจะมองยากนะครับ เป็นเนี่ยเป็นเชือกถักรอบๆนะครับ เส้นใหญ่ๆ อันนี้ก็พอได้นะครับนะ เพราะว่าไอตัวหัวชาร์จของ Oppo เนี่ยเขาจะเป็น Type A นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งที่ตัวโทรศัพท์เขาจะเป็น Type C นะ ตอนนี้ 34% แล้วเราคุยไปคุยมา อันนี้ก็สำหรับ ชาร์จพวกที่เป็น micro USB รุ่นเก่านะครับ อย่างเช่นGalaxy อะไรนะ J7 อะไรพวกนี้นะครับ รุ่นเก่าๆทั้งหลายนะครับ ก็จะเป็น micro USB ข้างหนึ่ง แล้วก็จะเป็น Type C ข้างหนึ่งนะครับ สายอันนี้นะครับเนี่ยดูรุ่นนี้นะครับ เป็นหัวเขียวๆอย่างนี้ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าท่านมาชาร์จกับหัวมอเตอร์ไซค์ นะครับ แล้วท่านเอาไปชาร์จกับโทรศัพท์หรืออย่างอื่นนะครับ ถ้าท่านใช้หัว PD เนี่ยนะครับนะ มันจะไม่ค่อยรองรับกันนะครับ การชาร์จจะช้ามาก แต่ ข้อดีของมันการชาร์จช้านะครับ มันก็ทำให้แบตเสื่อมช้าลงนะครับ ท่านสามารถเสียบไว้กลางคืนแล้วตื่นเช้ามาเนี่ยเอาไปใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันใช้ระยะเวลายาวนานมากหลายชั่วโมงนะครับนะมันจะค่อยๆประจุเข้าไปนะครับ แต่ถ้าท่านไปใช้หัวอย่างอื่นนะครับ เป็นหัว ประเภทอย่างอื่นที่ไม่ใช่หัวแบบชาร์จมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นหัวพวกนี้นะครับ ต้องเป็นแล้วแต่บางหัวด้วยนะ เดี๋ยวผมจะดึงหัวให้ดู เนี่ยถ้าเป็นหัวพวกนี้นะครับนะแล้วท่านไปเสียบไอ้ตรงเนี้ยนะครับ เร็วเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าช้านะ คือตัวสายเนี่ยนะครับ รองรับอยู่นะ ถ้าเป็นตัวนี้ ถ้าเป็นไปเสียบPD ตัวนี้นะครับนะเนี่ยเสียบ PD ฝั่งไหน นี่ฝั่งนี้ เสียบเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วฝั่งนี้ไปเสียบไอ้ micro USB เนี่ยนะครับ ก็เร็วเหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับหัวด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับหัวด้วย แต่ถ้าเป็นหัวแบบมอเตอร์ไซค์เนี่ย ผมบอกได้เลยว่า ไม่รองรับนะครับ จะช้ามากนะครับ ถ้าท่านต้องการรีบใช้เนี่ยจะช้านะ จริงๆมันผมทำไว้สำหรับในรถยนต์ก็มีแต่ว่า ไม่รู้ไปอยู่ไหนนะครับ เพราะว่าเด็กเอาไปเล่นอยู่ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็น อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เหมือนกับไอ้ตัวนี้มันมาพร้อมกันนะครับ เป็นสายเล็กๆนะครับ แต่หัวเนี่ยมันจะใช้กับ iPhone iPad ก็เป็น Type A ข้างหนึ่ง นะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบหัว งอนะครับ มันก็จะเหมาะกับเวลาเราใส่กับพวก ชุดจับยึดโทรศัพท์หน้ารถนะครับ แล้วก็บางทีท้ายเครื่องนะ เวลาเราจับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะสมมุติเวลาเราจับ นี่หน้าจอมันก็ ไอตัวกล้องเนี่ยก็จะหันไปหน้ารถใช่ไหมครับ ตัวหน้าจอก็หันมาหาเรานะครับ เวลาชาร์จนะครับ ตัวงออย่างนี้มันก็จะเหมาะดีนะครับ เหมาะดีก็การชาร์จก็ปกตินะครับ ไม่ได้ช้าไม่ได้เสียหายอะไรเหมือนอย่างไอตัวนี้นะ ก็ชาร์จได้เร็วพอสมควรนะครับ ตามความสามารถเหมือนสายปกติทั่วไปนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น สุดท้ายนะครับ ถ้าเป็นรุ่นพวกนี้ ดูเหมือนจะเป็นสายแท้แต่ไม่ใช่สายแท้นะครับ พวกนี้จะดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วแต่นะครับนะ ฉะนั้นเวลาถ้าเราจะเลือกซื้อมาใช้เนี่ยผมก็จะแนะนำว่าเป็นสายแบบนี้ดีกว่านะครับสายเขียวๆเนี่ย หรือว่าถ้ามันใหญ่เกินไป นะครับ มันใหญ่เกินไปท่านก็สามารถเลือกขนาดเอาเล็กๆลงมาได้นะ เล็กๆลงมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวไทอะไรก็ตามนะครับนะผมว่าถ้าเป็นสายอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ตัวซิลิโคนนะแต่สายใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้ดูแล้วว่ามันรองรับการชาร์จเร็วนะครับนะ รองรับการชาร์จเร็ว เดี๋ยวผมดูตอนนี้ 8.93 นะครับ 22.2 วัตต์นะ เนี่ยผมเอียงอยู่ แต่ถ้าผมยกมามันอาจจะเพี้ยนไหม เนี่ยแสงมันสะท้อน แสงมันสะท้อนนะครับ เบอร์ นะครับ 8.9 นะครับ 2.4 นะครับ 22.2 22.0.6 บ้างอะไรสลับไปสลับมา เร็วนะครับเร็วเร็วเร็วใช้ได้ใช้ได้นะครับสาย ถึงแม้เราจะลองเปลี่ยนสายนะครับไม่ใช่สายแท้นะครับแต่เป็น สายพวกนี้นะครับโอเคอยู่นะครับ ผมก็ใช้อยู่หลายเส้นเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ 42% นะครับเหลืออีก57นาทีทั้งที่เราคุยกันไปแป๊บเดียว นะครับอ้าวคลิปนี้คลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ผมออกไปข้างนอกน่าจะใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงกลับมาน่าจะเต็มแล้วนะครับนะ เพราะว่าตอนนี้ไป 42% แล้วถือว่าเร็วมากนะครับ ไม่แน่ใจว่าช่วง 50ช่วง 60-70% นี่จะ drop ลงอีกหรือเปล่า นะอันนี้ผมยังไม่แน่ใจถ้ามัน drop ลงผมกลับมาแสดงว่ามันยังไม่เต็มนะครับนะอ่ะอันนี้คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอันนี้คือเป็นการทดลองนะครับสายนะครับนะ ก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับให้ท่านเลือกซื้อสายในการชาร์จนะครับ เพราะว่าสายที่มากับเครื่องเนี่ยสมมุติว่า มันมองว่ามันแข็ง นะครับ มันแข็งก็อาจจะเป็นที่ทองแดงข้างในมันใหญ่นะครับสายไฟข้างในมันใหญ่นะครับแล้วก็ มันสั้นนะครับ แต่ถ้าท่านต้องการความยาวอย่างเช่น1เมตร2เมตรนะครับสายพวกนี้นะครับสายที่เป็นขนาดพวกนี้นะครับมีความเหมาะสมนะครับนะ ในการชาร์จนะครับที่เร็วพอสมควรนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ถ้าต้องการชาร์จช้ากว่า วันนี้นะครับต้องการถนอมแบตนะครับก็แนะนำว่าให้เป็นหัว Type A นะครับ จะเป็นรุ่นพวกนี้นะครับก็จะเป็น PD ข้างเป็น ไม่เป็น Type C ข้างหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็น Type A ข้างหนึ่งแล้วก็ไปเสียบฝั่ง Type A นะครับไฟมันจะจ่าย 5 โวลต์นะครับมันจะไม่จ่าย9 โวลต์เหมือนไอ้เจ้าพอร์ต PD อย่างนี้นะครับนะสำหรับหัวอย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นหัวชาร์จแท้ของ Oppo นะครับแล้วไปชาร์จ Oppo นะครับสายอย่างนี้เขาจะปล่อย 9 โวลต์นะครับนะ ถึงแม้จะเป็น Type A ก็ตามนะครับนะต้องดูด้วยว่า โทรศัพท์ต้องลอง test ดูนะครับถ้ามีตัว test ก็ดีตอนนี้ไป 45% แล้วนะครับอ่ะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ